สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้พี่บอมมีโค้ดแล้วก็ไอเทมฟรีมาแจกนะครับหลายๆอย่างนะครับก็มาแจกแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับเนาะก่อนอื่นเลยนะครับก็จะแจกโค้ดนะครับแล้วก็เพชรให้น้องๆกันก่อนนะครับเนาะอันดับแรกนะครับก็กติการ่วมกติกาง่ายๆนะครับตามนี้เลยนะครับกติการ่วมกิจกรรมของแจกของฟรีนะครับ1กดติดตามและกดกระดิ่งช่อง TbomCH ให้หน่อยละกันนะครับ2กดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire ในเฟซนะครับ3บอกเหตุผลว่าทำไมอยากได้แล้วก็อย่าลืมนะครับหลักๆเลยเม้น UID ให้ด้วยนะครับถ้าทุกคนไม่เม้น UID เนี่ยพี่บอมก็จะไม่รู้ว่าทุกคนอะชื่ออะไร UID อะไรแล้วก็จะได้ของยังไงนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับหลายๆคนได้ไปแล้วนะครับแล้วก็เขาก็มาคอมเมนต์บอกละว่าผมได้ไปแล้วนะครับหลายคนมากพี่บอมยอดวิวเท่าไหร่พี่บอมก็ให้แต่ยอดวิวล่าสุดก็สำหรับโค้ดนะครับก็ 2,300 คนนะครับก็เลยแจกไปอีก2คนนะครับก็ให้ไปเลยนะครับสำหรับไอเทมโค้ดนะครับ เห็นหลายๆคนชอบนะครับก็กลับมาทำคลิปโค้ดนั่นแหละนะครับดีกว่าเยอะเลยนะครับเนาะก็สายฟรีกลับมาแล้วหรือว่าสายฟรีแบบว่ารออยู่เนาะอะไรแบบว่าเฮ้ยผมเพิ่งปิดเทอมผมไม่มีเงินพี่อะไรอย่างงี้ก็หลายๆอย่างหลายๆประเด็นเนาะนะครับหลายๆคนก็จะเห็นพี่บอมใส่ชุด น้องหมีหรือเปล่าเรียกว่าน้องหมีแล้วกันหมีเหลืองนะครับแล้วก็ทางด้าน <laughs> น้องหมีน้องหมาน้องหมาน้องหมาเนาะทุกคนเนาะนะครับแล้วก็ทางด้านปืนชิบะนะครับปืนตัวนี้จะเป็นลูกซองยาวนะครับไอ้บอมจะรีวิวให้ดูเนาะว่าอะไรจะมาบ้างนะครับหลักๆเลยก็ตามหน้าเพจทุกคนนะครับก็มาวันไหนบ้างนะครับพี่บอมขอไม่ขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับแต่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับไม่ใช่พูดให้ถึงนะครับก็ว่าอะไรจะมาใหม่บ้างนะครับพูดกับรวมกับของที่มาใหม่เลยเนาะหลักๆเลยก็จะเป็นท่าทางใหม่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ครับ เขาเรียกว่าจับหางชิบะชิบะบินหนีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมาทางด้านวันที่7ถึง14 ตุลานะครับ ท่าทางแล้วก็สกินปืนนะครับจะมาด้วยกันนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ทางด้านร่มนะครับ ร่มตัวนี้พี่บอมไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนนะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าน่าจะมาวันที่8รวมกับ ไม่8ก็9นะครับ2อันนี้นะครับนะครับแล้วก็ทางด้านกระเป๋าเนี่ยมาแล้วเนาะในกิจกรรมที่รีวิวไปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็กระเป๋านี่เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ทางด้านชุดที่บอมใส่อยู่นะครับอันนี้จะมาวันที่8ถึงวันที่14นะครับก็น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับชุดตัวนี้เนาะจะมาใน 2-3 ชุดเลยนะทุกคนจะมีแบบว่า อีก2ชุดที่กำลังจะเข้ามานะครับอันนี้มันเป็นชุดนี้ใช่ป่ะสีส้มนะครับแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าแพ็คมนุษย์ชิบะแล้วก็จะมีอีก2ตัวนะครับที่จะเข้ามาไม่รู้ว่าจะเป็นชุดทั้งชุดเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่หัวนะครับพี่บอมก็น่าจะเอาเหมือนกันนะครับก็รอสุ่มเหมือนกันนะครับเนาะประมาณนี้หลักๆนะครับถามว่าเฮ้ย StatTrak ปืนชิบะนี่น่าเอาหรือเปล่าพี่บอมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่บอมพาไปดูนะครับแล้วก็ ice wall เนาะ ice wall ชิบะนี่ก็ต้องสุ่มนะครับ ice wall ปฏิมากรรมนี้น่าจะมาวันที่9นะครับถ้าวันที่9แล้วดูจากปฏิทินนะครับทุกคนวันที่9เนี่ยจะมาวันอาทิตย์นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู StatTrak นะครับ ซึ่ง StatTrak เนี่ยถือว่าขี้โกงมากเลยเมื่อกี้พี่บอมไปลอง1-1กับน้องลูกแคนมานะครับนะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับแต่ก็แพ้นะครับแต่แบบพี่บอมใช้แค่ลูกซองยาวเนาะนะครับก็ถือว่าเล่นมาถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับสำหรับ StatTrak นี้นะครับแล้วก็ไปลองมาแล้วก็ถือว่าเฮ้ยเข้ามือนะครับแล้วก็เทคนิคพิเศษนะครับของน้องชิบะนะครับก็เวลาเรายิงนะทุกคนเคยเล่นโหมดที่แบบว่าเขามาปืนคู่ไหมนะครับตอนนั้นก็จะเป็นแบบว่าในรูปแบบยิงแล้วมีเสียงบ้องบ้องหรือว่าเสียงปืนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่บอมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันหรือว่าไปฟังตามพี่บอมแล้วกันเนาะว่าเป็นแบบไหนนะครับ มาเลยนะครับทุกคนนะครับทุกคนจะได้เห็นหรือว่าแบบเห็นไปพร้อมๆกันเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปยิงให้ทุกคนดูนะครับก็วันนี้นะครับมีอัปเกรดเข้ามานะครับในนี้เลย Lucky Royale นะครับเริ่มต้น9เพชรนะครับแล้วก็5ครั้ง39เพชรนะครับผมก็จะมีกระเป๋าที่บอมรีวิวเมื่อกี้ผมก็มีหมดละนะครับกระเป๋านี้กระเป๋านี้แล้วกระเป๋าดำกระเป๋าขาวเฮ้ยกระเป๋าขาวมันไม่มีหรอครับทุกคนนะครับขาดกระเป๋าขาวนะครับก็1ครั้ง9เพชร5ครั้ง39เพชรก็สามารถสุ่มได้นะครับมีลูกซองม่วงด้วยนะครับในนี้นะครับใครไม่มีก็ต้องจัดแล้วป่ะทุกคนนะครับ แล้วก็ Vega Point นะครับนี่ก็สุ่มเลยนะทุกคนบอกเลยว่าออกง่ายมากเหมือนล็อกให้ทุกคนเลยนะครับแค่1ใบแค่10ใบก็ได้ละนะครับการันตีแน่นอนนะครับลองสุ่มดูนะครับอันนี้ก็อีก15วันจะหมดแล้วนะครับสำหรับ sniper ตัวนี้เนาะแล้วก็อัปเกรดเข้ามา Diamond Royal นะครับส่วนหนุ่มโซ่นะครับหนุ่มโซ่ก็อีก51วันโหนานนะครับอีกเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ท่าทางนี้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะทุกคนท่าทางกับ Desert นะดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับอย่าลืมมาสุ่มแล้วกันนะครับสำหรับ Desert เนาะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับมา เดี๋ยวบอมพาทุกคนไปยิงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับขออนุญาตเป็นโซนฟรีสไตล์เนาะน่าจะเห็นชัดสุดนะครับโซนยิงปืนนี่แหละนะครับน่าจะได้ยินเสียงเนาะนะครับปึ้งๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเพิ่มให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยวไม่สนุกนะครับนะครับบอกเลยว่า ขายไฮไลท์ถือว่าโอเคแล้วก็สายแบบน่ารักน่ารักก็ถือว่าโอเคนะครับมันจะได้ยินเสียงบ้อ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 งนะทุกคนนะครับทุกคนน่าจะจำได้แหละนี่เนี่ยป๊อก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 นะครับ <laughs> หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเอ้ยมีปืนใหม่เข้ามาด้วยนะครับเราไม่ค่อยได้เข้าโซนเท่าไหร่นะทุกคนเนาะอาจจะแบบ เก่งๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนนะครับสำหรับโซนฟรีสไตล์นะครับไม่ค่อยได้แบบว่าเข้ามาลงเข้ามาเล่นกับเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับ หลายคนเขาก็เข้ามาลงเข้ามาเล่นกันเนาะ ขอซื้อที่ไปรัวๆก่อนแล้วกันนะครับทุกคนของแต่งด้วยนะครับขอซื้อของแต่งท้าย3นะครับท้าย3แล้วกันนะครับแล้วก็ทางด้านตัวนี้ก็ดีนะทุกคนใส่2แบบเลยแล้วกัน นี่นะครับเราใส่2แบบเลยนะครับใส่แบบไหนก็ได้นี่ใส่แบบทองแบบนี้ด้วยนะครับ ไปกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองยิงไฮไลท์กันให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับนี่ อัดตัว12แล้วทุกคน อ๋อคืออัดตัวนี่คือ3นัดนี่คือตายแน่นอนครับ นะครับนี่ยิงกันให้เห็น3ตัวนี่คือเอ้า ping หรือว่าโปรไม่รู้ ping หรือว่าโปรไม่รู้นะครับ โอ้โห reload ช้านิดนึงมันเสียตรงคำว่า reload นี่แหละครับทุกคนนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะ ping หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะฮะ ระยะไม่ค่อยได้นะครับแต่มันเจาะเกาะนะทุกคน นี่เต็มหัวครับ2 เมตรตายนะครับทุกคนถือว่าแรงนะครับถือว่าแรง1 เมตรตายเลยนะครับทุกคน reload ช้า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  โดดมายิง เรียบร้อยนะครับ พันยาก่อนได้ไหมพอพันยาก่อนได้ไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโหลดวิ่งฟับฟับฟับมา ปั๊บ โหลดมาขวามาโอ้ย Desert มา <laughs> Desert มาไงจัดตัวไปอัดตัวไปครับจังหวะนี้ขอ reload ก่อน reload ก่อนปัดขวามายิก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  ปัดขวาอีกทีนึงยิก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 เรียบร้อยครับทุกคนนะครับ โคตรโหดโคตรโหดเอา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  โอ้เรียบร้อยโดนอัดตัวตายนะครับ <laughs> ก็โดยรวมนะครับโคตรแรงนะครับ โอ้ยโดนสองซัดเรียบร้อยนะครับ โดยรวมเนี่ย damage เนี่ยพี่บอมให้เลยไฮไลท์ชอบใช้แน่นอนนะครับส่วนตัวนะครับไปยิงมาแล้วแต่แบบว่าสายอัดตัวเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แต่มันยิงช้านิดหนึ่งนะทุกคนเราต้องกดรัวๆเห็นปะแล้วระยะมันก็ไม่ค่อยได้นี่คือข้อเสียนะครับส่วนตัวนะครับข้อเสียมันส่วนมากคือทุกคนใส่เกราะ2มาเนาะ อ่ะนี่นะครับเข้านัดคือแบบว่าเข้าเต็มๆจุบๆเนี่ย2 เม็ด2 เม็ดคือตายแน่นอน อ่ะอ้าวโอ้โหจะรีวิวซะหน่อยนะครับหลักๆนี่คือแบบว่าถ้า2 เม็ดเนี่ยทุกคนถือว่าตายเห็นปะถ้าเต็มตัวนี่คือตายนะครับ2 เม็ดมันแรงนะครับแล้วก็มีเสียงนะ ระยะไกลไม่ได้นะครับนี่คือข้อเสียนะครับ นี่คือข้อเสีย นี่ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของ skin นี้นะครับแต่ข้อดีก็คือมันแรงนะครับแรงมากเลยเพราะมันเจาะเกราะไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาจัดกับเขาดูนะครับ เห็นปะเนี่ยคือแบบว่าอัดไปตรงๆนี่คือตายแน่นอนนะครับ อัดไปตรงๆนี่คือตายแน่นอน เห็นปะเต็มหัวเรียบร้อยนะครับเห็นปะ ก็คือแบบโดยรวมนี่คือตายแน่นอนนะครับ โอ้โหโดนสองฝั่ง เรียบร้อยเลยนะครับเลือดไม่ลดกันเลยทีเดียวนะครับโดยรวมนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับผมน้องน่ารักดีนะครับก็โดยรวมใช้ได้นะครับถือว่าโอเคเนาะก็โดยรวมนะครับโอเคเลยนะครับแล้วก็ข้อเสียมีแค่ยิงช้าแล้วก็ reload ช้านิดหนึ่งนะเวลาเรายิง นี่มีเอฟเฟกต์ขึ้นมา reload นานนิดหนึ่งนะครับเห็นปะ นี่ reload นานนิดนึงนะครับ โดยรวมก็ถือว่าน่ารักนะครับสายสะสมต้องเอาอ่ะทุกคนพี่บอกเลยว่าต้องเอาแล้วก็ถือว่าไม่แพงด้วยนะราคานี่คือแบบค่อนข้างย่อมเยาแล้วก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันจบกันไปแบบท่าสวยๆกันเลยนะครับชิบะหนีเร็วไปกัน